ที่มันล้มเหลวไม่สำเร็จประโยชน์ ก็เพราะมันไม่เอาจริงมันไม่ทำอย่างพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาให้ทั่วถึง มันทำอย่างเพ้อเพ้อไปครั้งเดียว พอ สักว่าได้ทำเท่านั้นเองถึงแม้การศึกษาเล่าเรียนอย่างอื่นก็เหมือนกัน คุณจะต้องสังเกตดูให้ดีในข้อนี้ แล้วก็อย่าลำเอียงอย่าเห็นแก่ตัว ดูให้ดีก็จะพบว่าไอ้เรามันก็ยังเหลวไหล ไม่ได้ศึกษาอะไรอย่างแท้จริงอย่างที่เรียกว่าพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา เหมือนกับที่ศึกษาธรรมะ อย่างที่ศึกษากันจริงๆนอกจากนั้นก็ยังจะต้องเอามากระทำให้มากยิ่งขึ้นไปกระทำให้ชำนาญ ให้มากถึงขนาดว่าทุกครั้งที่หายใจออกเข้าเรื่องมันจึงถูกต้อง แล้วก็ สมบูรณ์